ธรรมบรรยาย ในการถวายความรู้พระบทใหม่ภาคเช้ามืดในเทศกาลเข้าพรรษาวัดปากน้ำ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพระราชวิสุทธิเวทีวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ จุดหมายปลายทางของคนเหล่านั้น บางคนก็ คิดว่าสิ่งที่เป็นปลายทางของเราหรือจุดหมายปลายทางของเราก็คือความ สำเร็จ มี เงินมีทองมีทรัพย์สิน มีความพรั่งพร้อมด้วยวัตถุสิ่งของสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรต่างๆส่วนมาก เราก็ มุ่งหวังอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเป้าหมายชีวิต จุดมุ่งหมายของชีวิตก็จะไป พยายามทุกสิ่งทุกประการ การศึกษาเล่าเรียน การประกอบอาชีพการงาน การแสวงหาสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรต่างๆเพื่อ เดินไปสู่ จุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจไว้ บางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จบางคนก็ มี พรั่งพร้อมด้วยสิ่งที่ตัวเองปรารถนาบางคนก็ไม่ถึงเป้าหมาย แต่เป้าหมายปลายทางที่เราทุกคนหวังนั้นบางทีมันก็ถึงบ้าง บางทีมันก็ไม่ถึงบ้าง แล้วแต่ ความสามารถแล้วแต่ โอกาสแล้วแต่เหตุการณ์ แต่ในการดำเนินชีวิตนั้น ปลายทางชีวิตของคนเราเนี่ย คืออะไร เราเคยนึกไหม ปลายทางชีวิตของคนเราเนี่ย ตั้งแต่เราเกิดมา สิ่งที่ มาพร้อมกับการเกิดคืออะไร สิ่งที่มาพร้อมกับการเกิดก็คือ การตาย มรณะคือความตายเนี่ย เป็นสิ่งที่มาคู่กัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นสอนให้ ชาวโลกได้พิจารณาถึงเรื่อง ความจริงของชีวิต เพราะคนเราที่เดินทางผิดโดยส่วนมากเนี่ย เพราะเราไม่ยอมรับความจริงของชีวิต การไม่ยอมรับความจริงของชีวิต การไม่เข้าใจชีวิต ทำให้คนเหล่านั้น ประสบกับความ ทุกโศก แล้วก็ ทำให้เดินทางผิดกันมาก แต่ถ้ารู้เรารู้ว่าชีวิตของเราเป็นอย่างไร เราก็จะรู้จักบริหารจัดการชีวิตของเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้คนเราพิจารณาถึงเรื่องความจริงของชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของความ แก่ความเจ็บแล้วก็ความตาย ความแก่ความเจ็บความตายนั้น เป็นสิ่งที่มาพร้อมกับ ความเกิด เวลาเราเกิดขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่ตามติดตามตัวเรามา เรียกว่า หายใจลดต้นคอก็คือ ความตาย พระพุทธองค์จึงตรัสบอกว่าสัพเพสัตตามริสันติ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จะต้องตาย มรณันตังหิชีวิตตังเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด แต่ ชีวิตมีความตายเป็น จุดหมายปลายทางมีความตายเป็นที่สุด ในมหาปรินิพพานสูตรพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่า ทาราปิจเยวุธาเยภาราเยจปันดิตา อัฏฐาเจวะทริธาจะ สัพเพมัจจุ ปรายนา ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งคนโง่ทั้งคนฉลาดทั้งคน มั่งมีทั้งคนยากจน ล้วนมีความตายล้วนมีวัจจุเป็นเบื้องหน้าทั้งสิ้น นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณาถึงเรื่องของความตาย เพื่ออะไร การนึกถึงความตายเนี่ย บางทีนึกแล้วก่อให้เกิดความความกลัว นะ ความกลัว หรือบางทีนึกแล้วก่อให้เกิดความ สังเวชสลดใจ หรือนึกแล้วก่อให้เกิดการ ความระวัดระมัดระวัง ไม่ให้เกิดความประมาทในชีวิต เป้าหมายของพระพุทธเจ้าก็คือเพื่อให้คนเหล่านั้น ได้ มีสติ ไม่ประมาทในชีวิต นะ เพราะความไม่ประมาทเนี่ย เป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญ ท่านทั้งหลาย เวลาใครถามว่า หลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีเท่าไหร่ เราก็อาจจะได้ยินได้ฟังว่า มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นี่หลักคำสอน ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย เวลาเราย่อลงมา ย่อเป็นอะไร ย่อเป็น อริยมรรคมีองค์แปด ถ้าใครบวชตอน ก่อนเข้าพรรษา จะได้ฟัง ผมก็เทศเรื่อง ธรรมจักรกับพวัตนสูตรเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด ในอริยมรรคมีองค์แปดนั้นเป็น ถ้าในหลักของอริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อริยมรรคมีองค์แปดก็คือมรรค สิ่งที่เป็นเครื่องมือในการดับ ตัณหาก็คือต้นเหตุของความทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปดคืออะไร สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบหรือความคิดชอบนะ สัมมาวาจาการเจรจาชอบหรือการพูดชอบ สัมมากัมมันตะการงานหรือการกระทำชอบ สัมมาชีวะเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะเพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจชอบ นะ อันนี้ หลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงใช้ รวมลงมาสรุปลงมา แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นในหลักของอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยที่เราได้ฟังเนี่ย ในหลักของอริยสัจสี่ ทุกข์ นะ คือความทุกข์ต่างๆที่เกิดในชีวิตของเรา จะเป็นทุกข์ประจำสังขารก็ตามเป็นทุกข์จรก็ตามความเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็เป็นทุกข์ ความ โศก ความโศกความความทุกข์กายทุกข์ใจความโศกความคับแค้นใจความพบการคบกับคนที่เราเกลียดการพลัดพรากจากคนที่เรารัก หวังสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น ก็เป็นทุกข์ โดยรวบยอดก็คืออุปาทานขันธ์ห้าคือการยึดมั่นใน ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นทุกข์ นี่คือหลักของของทุกขอริยสัจก็คือก็คือทุกข์ แล้วพระองค์ก็แสดงแสดงสมุทัยคือต้นเหตุของความทุกข์ว่าทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากความเสียอกเสียใจต่างๆเนี่ยความผิดหวังแต่มาจากไหน พระเจ้าบอกต้นเหตุของความทุกข์คืออะไร คือตัณหา ตัณหาสามก็คือกามตัณหาความความทะยานอยากในเรื่องของกามอารมณ์ในเรื่องของกามนะสิ่งที่ รูปเสียงกลิ่นรสที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจกามตัณหา ภวตัณหาความอยากในความจะเป็นอยากเป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างๆนี่ภวตัณหา วิภวตัณหาความอยากในความไม่อยากเป็น เออ มันไม่ใช่ไม่อยากนะ ถ้ามันไม่อยากไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไม่อยากก็คือไม่ใช่มีไม่ใช่ไม่ใช่ตัณหานะ แต่อยากอยากจะไม่มีอยากจะไม่เป็น มีภรรยาคนนี้อยู่ เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความรังเกียจอยากจะหนีไปนั่นนั่นวิภวตัณหา อยากจะมีใหม่ นะ อยู่ในภาวะนี้แล้วมันโอ้โหมัน รู้สึกมันเบื่อมันเซ็งอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะหนีไปนั่นวิภวตัณหา แต่ภวตัณหาคืออยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะเป็นตำแหน่งโน้นอยากจะมีตำอันอะไรนี้ นั่นภวตัณหาแต่วิภวตัณหาเป็นเป็นความอยากที่อยากจะหนีจากสิ่งเหล่านั้นอยากจะทำลายสิ่งเหล่านั้นให้มันมันพ้นไปจากชีวิตเรา นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็นต้นเหตุของของความทุกข์ทั้งหมดที่มันเกิดมา ทุกข์สมุทัยใช่ไหมนิโรธคือการดับดับต้นเหตุของ ทุกข์ก็คือสามารถดับดับ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาได้นี่คือนิโรธคือเป้าหมายที่เราวางไว้ นะ สิ่งสำคัญที่จะมาเป็นทำให้ถึงเป้าหมายถึงนิโรธได้คืออะไรมรรคก็คืออะไรอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย นะพอโยงมาก็คืออ๋ออริยมรรคนี่ก็คือที่ย่อมาจาก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์คืออริยมรรคมีองค์แปด เห็นชอบ คิดชอบ พูดชอบทำชอบเลี้ยงชีพชอบเพียรชอบ พยายามชอบเนี่ยตั้งใจชอบแล้วก็มีสมาธิชอบนั่นแหละครับ นะ ทั้งแปดอย่างเมื่อย่อลงมาเป็นอะไร เป็นไตรสิกขา นะ ไตรสิกขาคืออะไรอ่ะ ไตรสิกขา ถ้าพูดตามภาษาพระก็ว่า หนึ่งก็คือ ศีลสิกขา สองจิตสิกขา สามปัญญาสิกขา นะย่อจากแปด แปดหมื่นพระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์มาเป็นแปด จากแปดเหลือสามก็คือ ศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขา ศีลสิกขาคืออะไรก็คือศีล จิตสิกขาคืออะไร คือสมาธิ ปัญญาสิกขาอะไรคือปัญญา เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือศีลสมาธิปัญญาคือไตรสิกขา นะ คำว่าสิกขาก็คือ ไม่ใช่เรื่องเพียงการศึกษาเล่าเรียนหาความรู้เท่านั้นสิกขาคือการฝึกปฏิบัติ นะในทางภาษาพระเนี่ย คำว่าสิกขาคือคือหลักที่ยังต้องฝึกต้องปฏิบัติไม่ใช่เพียงแค่รู้ตามตัวหนังสือเฉย ฝึกปฏิบัติ เหมือนเราสมาทาน ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท สิกขาบทในที่นี้คือ ตั้งใจที่จะฝึกฝนที่จะงดเว้นจากปาณาติบาตหรืออทินนาทาน นะ เพราะฉะนั้น เรา สิกขาเนี่ยนะไตรสิกขาอย่างพระเราทั้งหลายเนี่ย บวชเข้ามาก็คือยึดมั่นอยู่ในไตรสิกขา เวลาเราจะเวลาเราจะศึกษาลาเพศไปเราเรียกว่าลาสิกขา ไม่ใช่ลาสิกขาบทลาสิกขาสิกขังปัจจขามิคีติมังทาริทะ นะลาจากสิ่งที่เราฝึกฝนจากสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติ นี่คือสิกขา เพราะฉะนั้นในวันแรกที่ผมพูดว่าการบวชในพระศาสนาเนี่ยจะเกิดผลจะไม่ไร้ผลพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า ยัตถาอโมคาปปชาอัปปมัตตสะสิกขโต การบวชจะไม่เป็นโมฆะจะไม่ไร้ผลแก่บุคคลผู้ไม่ประมาทศึกษาอยู่ คำว่าศึกษาในที่นั้นก็คือการศึกษาเราเรียนการศึกษาอบรมคือการฝึกปฏิบัติ นะ ถ้าตราบใดที่เราบวชมาแล้ว เราศึกษาเราเรียนศึกษาอบรมฝึกปฏิบัตินั้นการบวชของเราก็ไม่ไร้ผล แต่ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่าเราบวชก็มาสักแต่ว่าบวชไม่ไม่ได้ทำกิจวัตรไม่ได้ศึกษาอบรมไม่ได้ศึกษาเราเรียนต่างๆเนี่ย มันก็ ภาษาบาลีใช้ว่าเป็นโมฆะ นะโมฆะว่างเปล่าไร้ประโยชน์ นะ เพราะฉะนั้น การ หลักอริยมรรคก็คือ มี ย่อลงมาก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาใช้อะไร พระพุทธเจ้า ประกาศพระศาสนาเนี่ยเพื่อใช้หลักธรรมเนี่ยมา กำจัดกิเลส เห็นไหมกำจัดกิเลสอย่างอย่างทุกข์อย่างตัณหาเนี่ยต้นเหตุของความทุกข์กำจัดกิเลส อาวุธทั้งสามอย่างศีลสิกขาศีลสมาธิปัญญานี่แหละเป็นเครื่องต่อสู้กับ ต่อสู้กับกิเลส นะต่อสู้กิเลสยังไง กิเลสของคนเรามีสามระดับ กิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางกิเลสกิเลสอย่างละเอียด ศีล ใช้ปราบกิเลสอย่างหยาบ สมาธิ ใช้ปราบกิเลสอย่างกลาง ปัญญาใช้ปราบกิเลสอย่างละเอียด เออ นี่สามชนิดเนี่ย ที่ที่เป็นไตรสิกขาเนี่ยศีลสมาธิปัญญาที่ย่อมาจากอริยมรรคมีองค์แปด เพราะกิเลสคนเรามีสามระดับ กิเลสอย่างหยาบกิเลสอย่างกลางแล้วก็กิเลสอย่างละเอียด กิเลสอย่างหยาบเนี่ย ใช้ศีลเป็นตัว เป็นเป็นเป็น ตัวปรับเป็นคู่ปรับนะ กิเลสอย่างกลางใช้สมาธิ กิเลสอย่างละเอียด ต้องใช้ปัญญา กิเลสอย่างหยาบมันออกมาจากไหนอะ ทางกายทางวาจาเรา การไปทำร้ายคนอื่นการไปพูด ไม่ดีคนอื่นนั่นแหละเป็นกิเลสที่มันออกมาทางกายทางวาจา เพราะฉะนั้นคนที่สามารถรักษาศีลได้ควบคุม ควบคุมตัวเองได้เนี่ย ร่างกายก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร คำพูดก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร นั่นคือการใช้ศีล ปราบกิเลสอย่างหยาบ อย่างน้อยในสังคมเราถ้า ตั้งอยู่ในศีลได้เนี่ยศีลแค่ศีลห้าเนี่ย นะสังคมจะมีความร่มเย็นเป็นสุข เราไปไหนมาไหนอาจจะเห็นป้าย เรื่องโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าใช่ไหม ใช่ไหมไปไหนมาไหนอาจจะเคยเห็นปัจจุบันอาจจะห่างๆไปแต่ว่าแต่ว่าแต่เมื่อก่อนหน้านี้ก็จะ เห็นกันมาก ทั้งราชการทั้งอะไรต่างก็มามาร่วมมือ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจาก หลวงพ่อยกสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช หลวงพ่อสมเด็จเป็นคน ริเริ่มโครงการต่อยอดมาจาก หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล นะแล้วก็มาเป็นโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าแล้วก็กระจายไปไปทั่วประเทศจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้คนเราเนี่ยอย่างน้อยได้มีศีลห้า นะมีศีลห้าให้สังคมมีความร่มเย็นเป็นสุขเกิดความปรองดองเกิดความสมานฉันท์ นะอันนี้คือกิเลสอย่างหยาบสามารถที่จะปราบได้ด้วย ด้วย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 อาวุธอย่างแรกคือศีล กิเลสอย่างกลาง คืออะไรคือพวกนิวรณ์ นิวรณ์มันกลุ่มรุมอยู่ในจิตใจของเราเนี่ยนะพวกกามฉันทะความ พอใจในกามพยาบาทความคิดร้ายคนอื่น ถี ถีนมิทะความง่วงเหงาเฮานอนความหดหู่ท้อแท้ใจอุทจักอุจจาฟังความฟุ้งซ่านรำคาญวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ไอ้พวกนี้อยู่ในใจเราบางทีใจเราเนี่ย มันไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็จริงอยู่นะมีศีลไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ใจมันมีความทุกข์ มีความเครียดมีความวิตกกังวลมีความสารพัดอย่างอยู่ในใจเนี่ย นะปัจจุบันโรคจิตโรค อะไรโรค เขาเรียกอะไรซึมเศร้าใช่ไหมเออโรคซึมเศร้ามากมาย กิเลสอยู่ในใจ นะ กิเลสอย่างกลาง ไม่สร้างความทุกข์ให้ใครแต่ตัวเองไม่มีความสุข บางคนรักษาศีลไม่มีความสุขนะ เออเพราะใจมันยังมีเรื่องพวกเนี้ยคิดร้ายคนอื่นอะไรต่างมันไม่ได้ทำจริงเดี๋ยวมันคิดร้ายอยู่ นะมีความอยากนู่นอยากนี่ ใจมันหดหู่มันท้อแท้ใจฟุ้งซ่าน ไม่มีความสงบ ใจไม่สงบความสุขก็หายหมด นะหรือลังเลสงสัย คิดอะไรไม่ได้นะฟันธงอะไรไม่ได้นี่มันควรควรทำไม่ควรทำอยู่ในภาวะที่ทำอะไรก็ไม่ได้เกิดความลังเลสงสัยต้องใช้อะไร ต้องสมาธิ ถ้าใจเราสมาธิ มันสามารถที่จะระงับยับยั้งพวกนี้ได้ นะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ กิเลสอย่างละเอียดเนี่ย มันใช้ศีลใช้สมาธิไม่ได้ มันต้องใช้ปัญญา นะปัญญามองเห็นอะไรตามความเป็นจริง นะ จะทำให้สามารถกำจัดกิเลสอย่าง ละเอียดได้ นะ ท่านเปรียบ นะ ท่านเปรียบเหมือนไอการการใช้เครื่องมือกำจัดกิเลสเนี่ย ศีลเนี่ยมันเหมือนแค่เอา อะไร ตัดหญ้า มีหญ้าคาอยู่หญ้าที่ทำให้เรารู้สึกว่ามัน มัน ก่อความวุ่นวายในชีวิตเรา ศีลเหมือนเอามีดมาตัดหญ้า ตัดแล้วทำไง พอตัดแล้วมันก็ เออขึ้นมาใหม่มันก็งอกใหม่ นะตัดมันไม่ตายเนี่ย ตัดยากอะตัดก็งอกใหม่ ศีลแค่นั้นนะ รักษาได้แค่นั้นนะ นะคือควบคุมมันไว้ คือตัดไปตัดไปพฤติกรรมที่ไม่ดีต่างๆสมาธิเหมือนเอาหินมาทับหญ้าไว้ หินทับหญ้าไม่ให้ไม่ให้หญ้ามันเจริญเติบโตใช่ไหมเออเหมือนกิเลสเรา สมาธิก็แค่เอามาคุมไว้ ไม่ให้มันเจริญเติบโตไม่ให้มันฟุ้งซ่านไม่ให้มันอะไรต่างๆแต่ถามว่า พอยกหินออกมันเป็นไงมันก็ เออมันไม่ตาย แต่ปัญญาเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับอะไร ถอนรากถอนโคนหญ้าแล้วก็เอามาเผาใช่ไหมเออเผาจนตายนั่นคือปัญญา นะ ปัญญาเพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาที่เราเรียนเนี่ยแค่นี้แหละครับ นะ เพราะฉะนั้น ที่เราที่ผมพูดมานี้ไม่รู้พูดเรื่องอะไรเนี่ยโยงมาตรงเนี้ยนะ หลักคำสอนใช่ไหมเรื่องความตาย นะแล้วก็พระพุทธเจ้าสอนให้เราไม่ประมาท เพื่อ ให้เรามาตระหนักใส่ใจถึงเรื่องของ หลักคำสอนก็คือความพอความไม่ประมาทปุ๊บเราก็จะมองชีวิตตามความเป็นจริง เอ่อมองชีวิตตามความเป็นจริงทุกสมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัตินะจาก อริยมรรค แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์มาสู่อริยมรรคมีองค์แปดจะมาสู่ไตรสิกขา เพราะฉะนั้นความไม่ประมาทนั้นจึงเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญมาก นะครับจากไตรสิกขาเราย่อลงเป็นอะไรอ่ะ คืออัปปมาทะความไม่ประมาท ข้อเดียวคือความไม่ประมาท นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก่อนสิ้นลมหายใจพระพุทธเจ้าตรัสบอกพุทธบริษัทว่าไงวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดานั่นคือเรื่องของ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั่นวยธรรมาสังขารานี่คือความจริงของชีวิตเลยก่อนสิ้นลมหายใจเนี่ยบอกเลยวยธรรมาสังขารา สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอัปปมาเทนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดพูดง่ายๆคืออย่าประมาท เพราะฉะนั้นหลักคำสอนทั้งมวลนั้นลงสู่ความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าตรัสที่ไหนจะตรัสถึงความจริงของชีวิตก่อนเสมอแล้วก็ นำไปสู่การปฏิบัติก็คืออย่าประมาท นะ ไตรสิกขาหรือหลักคำสอนทั้งหมดรวมอยู่คำเดียวคืออัปปมาทะความไม่ประมาท นี่คือปัจฉิโมวาทคำสอนสุดท้ายของพระพุทธเจ้าจำเป็นคำกลอนว่า สรรพสิ่งอยู่แค่วิบัติ สรรพสัตว์อยู่แค่ตาย สูทั้งหลายอย่าประมาท นะครับอ้าววันนี้ขอถวายเพียงแค่นี้ครับ